สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พามาดู ดูอะไร กล้วยฉาบครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ดูฝีมือ วันนี้กล้วยอะไรนะ
เออ
หืม
กล้วยหักมุก
เอาอันอื่นทำได้ไหม
ได้
แต่ทำไมต้องเอาเนี่ย
อันนี้ไม่มีใครกินกล้วยสุก
อ๋อ
แต่กินก็กินสุก
อ๋อถ้าน้ำว้ากินสุกอร่อยกว่าอันนี้กินสุกไม่อร่อย
อร่อย
อร่อยเหมือนกัน
แต่เยอะถูกกว่า
อ๋อมันถูกกว่า เลยเอามาแปรรูป
อืม
นี่อันนี้เสร็จต้องแช่น้ำอะไรไหม
เดี๋ยวเต้ยដាក់ផ្លែក្រូចដាក់
ใส่ใส่
ចិត្ត ចិត្តក្រូចដាក់មិនវាជិបដែរ
ใส่ตอนไหน
ก็ตามយើងចិត្ត ចិត្តស្មណា
อ๋อ
យើងជិបដែរវាមិនជិបទៅ នេះ
นี่ เจ็ดตัวตะมอเลย ต้องบีบน้ำออกไหม
ก็บีบน้ำใส่น้ำเทนี่
อืม ตอนตอนปอกเปลือก
อืม
ทำไมนะมันจะทำไมนะ
ไม่វាជិបដែរ
อืมมันมันติดมือ
อืม
จะเอามาทอดเลย
อืม
ไม่ต้องเอาไปตาก
รีบจับรีบจับ
ทอดกี่นาทีนี่ ดูเอาเองใช่ไหม นี่ อันนี้กลับใช่ไหม
อืมกลับมาทางเจ็ดเนี่ย
เสร็จแล้วมามาใส่ให้มันสะเด็ดน้ำมันครับ เสร็จแล้วก็ เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะชิมให้ดู โอ้ กรอบเลย ครับ เอาเดี๋ยวมาดูครับมาดูจีจี้ จีจี้กิน
ยัง
อร่อยไหมจีจี้ เอ้ยโอ้หมาอะไรวะ กินหมดเลย ดูพี่น้องดู <laughs>
เอ๊ะตลกลกอย่างนั้นก็มา